ฝากเงิน หนึ่งหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Savings นะครับส่งเสริมด้านการออมผลิตภัณฑ์ เงินฝากดอกเบี้ยสูงจากธนาคารธอสดอกเบี้ยสูงฝากถอนไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฝาก หนึ่งหมื่น บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคำนวณกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเงินฝากนะครับ GHB Welfare Saving นะครับระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับเพียง ห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็สูงสุด ไม่จำกัดนะครับโดยรายละเอียดอัตราดอกเบี้ยต่อปีนะครับมันมีอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของธนาคารในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละเดือนนะครับ ตารางอัตราดอกเบี้ยวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สิบ ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หากวงฝากคงเหลือมากกว่า สิบ ล้านบาทในได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากนะครับรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare Saving กับบัญชีคู่คู่โอนนะครับต้องเป็นบุคคลเดียวกัน เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอสนะครับหรือสมาชิกของสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการนะครับ Life Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในกลุ่มที่หนึ่งไม่จำกัดอายุผู้เปิดบัญชีเปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้นและไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม บัญชีเงินฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปสามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระหนี้เงินกู้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นการรับเงินรางวัลแล้วก็รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ปกติ ธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่สิบห้าของเดือนโดยจะโอนดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้น เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอสเอกสารแสดงการเป็นสมาชิกสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารการแสดงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งเกียรติบัตรจากกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับอันนี้ก็ต้องมีเอกสารนี้ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันที่ฝาก สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท อัตราดอกเบี้ยยังไม่ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ยังไม่เกิน สองหมื่น บาท ไม่ต้องถูกหักภาษีในจ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆเลย เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากสำหรับแคมเปญ GHB Welfare จากธนาคารธอสนะครับ จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆ แคมเปญโดนๆ มาพูดคุยกันได้ทุกเมื่อนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์นะจะเราจะมา ผลัดเปลี่ยนกันนะครับ สี่ห้าวันก็จะมาเจอแคมเปญนี้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ